ย้อนกลับไปในปี สองพันยี่สิบ บาร์เซโลนาตัดสินใจว่าไม่ต้องการหลุยส์ซัวเรสอีกต่อไป พวกเขาจึงขายเขาให้กับแอตเลติโกมาดริดในราคาเพียง หกจุดห้า ล้านปอนด์ โรนัลด์คูมันกุนซือของทีมในตอนนั้น ได้โทรศัพท์มาแจ้งข่าวนี้ด้วยตัวเอง โทรศัพท์จากคูมันที่บอกว่าเขาไม่นับรวมผมในแผนการทำทีม ใช้เวลาแค่ สี่สิบ วินาที มันไม่ใช่วิธีการไล่นักเตะระดับตำนานของทีมเลย ตอนแรกเขาบอกว่าเขาไม่อยู่ในแผนของเขา แล้วจากนั้นแทนที่จะพูดตรงๆ เขากลับบอกว่าถ้าผมไม่ยอมลดสัญญา ผมจะต้องเล่นกับทีมชุดสำรองในเกมกับบียาเรอัลเขาขาดความเป็นมืออาชีพที่จะพูดกับผมอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาไม่ต้องการผม หรือว่าสโมสรต่างหากที่ไม่ต้องการผม หลังจากนั้นเขาก็ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตู และพาแอตเลติโกคว้าแชมป์ลีกได้เป็นครั้งแรกในรอบ เจ็ด ปี และเมื่อเขายิงประตูใส่บาร์เซโลนาได้ เขาก็ไม่ลืมโทรศัพท์สายนั้น สายที่บอกว่าพวกเขาไม่ต้องการหลุยส์ซัวเรสอีกต่อไป